ลูกที่ยังไม่คลอดจะได้รับมรดกหรือไม่นั้น จะต้องพิจารณาจากประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่ วรรคที่หนึ่ง ที่เขียนว่า บุคคลธรรมดาจะเป็นทายาทได้ก็ต่อเมื่อมีสภาพเป็นบุคคล หรือมีสิทธิตามมาตรา สิบห้า แห่งประมวลกฎหมายนี้ ในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย ดังนั้น เราจะต้องพิจารณากฎหมายมาตรา สิบห้า ตามประมวลแพ่งและพาณิชย์ประกอบการพิจารณาด้วย โดยกฎหมายมาตรา สิบห้า ตามประมวลแพ่งและพาณิชย์ระบุว่า สภาพบุคคลย่อมเริ่มแต่คลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารก ทารกในครรภ์มารดาก็สามารถมีสิทธิ์ต่างๆได้ หากว่าภายหลังคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารก ดังนั้นหากทารกที่อยู่ในครรภ์มารดาสามารถคลอดออกมาอย่างปลอดภัย ก็สามารถได้รับมรดกได้ ซึ่งถ้าหากผู้เป็นพ่อเสียชีวิตลงก่อนที่ทารกจะคลอด จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกย้อนหลังได้ แต่หากทารกไม่สามารถอยู่รอดออกมาได้ หรือเกิดการแท้งลูกนั่นเอง ทารกก็ไม่สามารถมีสิทธิ์ได้รับมรดกจากผู้เป็นพ่อได้ นอกจากนั้น ประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่ วรรคที่สอง ได้ระบุว่า เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ ให้ถือว่าเด็กที่เกิดมารอดภายใน สามร้อยสิบ วัน นับแต่เวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนั้น เป็นทารกในครรภ์มารดา อยู่ในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย การระบุในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่ วรรคที่สอง เช่นนี้ เพราะว่าตามหลักธรรมชาติแล้ว นับตั้งแต่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้น จะตั้งครรภ์คลอดไม่เกิน สามร้อยสิบ วัน โดยหากคลอดภายหลัง สามร้อยสิบ วัน จะไม่ถือว่าเป็นทายาท อาจเป็นลูกของคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้ามรดกก็ได้ สรุปแล้วทารกในครรภ์สามารถรับมรดกได้ หากพ่อเสียชีวิตก่อนที่คลอด แต่ว่าจะต้องคลอดออกมามีชีวิต และคลอดภายใน สามร้อยสิบ วันนั่นเอง